เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว minecraft ด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะพามาพบกับ minecraft ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ มีชื่อว่า minecraft 1.3.1 นะฮะ เรามาเริ่มดูกันในโหมด Single Player เลยนะฮะ ก็นี่นะฮะ ก็กด Create นะฮะ เอาเป็นโหมด Creative เลยนะ เพื่อจะได้ไปชมของนะฮะ รอมัน generate map แป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะมันเพิ่งอัปเดตใหม่นะฮะ มันก็เลยนานหน่อย จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะเหมือนว่าเราหลุดออกมานะ นี่ จะเป็นของแบบให้เลือกช่องเลยนะ สมมุติเนี่ย wooden block เนี่ย เราต้องการบล็อกอะไรแล้วก็เข้ามาเลือกได้เลย นี่มันก็จะเพิ่มมาเนี่ย sandstone เนี่ย เป็นเก้าอี้ทรายเนี่ย ก็จะมีเนี่ยไออะไรเนี่ยเขาอ่านว่าอะไร อ่านนี่อะไร Emirate O 1เนี่ย อันนั้นจะเป็น Toomany item นะฮะ เพิ่งไปหาโหลดมา เป็นบล็อกนะฮะ มีของก็ยังมีนะครับ ก็จะเพิ่มเป็น Ender Portal อะไรเนี่ย ก็จะมี แล้วก็แบบเป็นแบ่งช่องให้เลย ช่องต่อไปก็ Decoration Block ก็จะเป็นพวกบล็อกต้นไม้เนี่ย มี chest นี่ Ender Chest มีกล่อง Ender Chest ด้วย ลองดูซะหน่อย ยังไงล่ะ อ่ะ ลองเอาของวางดู จะเหมือนกับเราทิ้งของอะนะฮะ ตีไปแล้วมันก็จะไม่ได้อะไรกลับมานะ นี่จะเป็นช่อง redstone นี่พวกนี้ อันนี้เหรอ Tripwire Hook ใช้กับไฟหรือเปล่า ไม่รู้ ยังไม่เคยใช้ ใช้ไงก็ไม่รู้ฮะ ปล่อยมัน มีรางรถไฟก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น miscellaneous นะฮะ ก็จะเป็นพวกหนังสือนี่ book อันนี้ อันนี้จะเป็น book ที่สามารถเขียนได้นะลองเขียนดู Nonzakung T A N E G M J M E M E R gammer ล็อก อ่ะ ลองกดสิ่งแล้วมันให้ใส่ชื่อเรื่องนะ คุง บัก แล้วเราก็สามารถเปิดอ่านได้อย่างนี้เดี๋ยวใครทักอะไรมาแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ช่องต่อไป นี่เป็นช่องรวมสามารถ search ได้เลย ผมจะลอง search คำว่าบล็อกดู นี่มันก็จะขึ้นมาเลย ยังพิมพ์ไม่ครบนะ จะขึ้นมาทำการลบไป ก็เรามาดูว่ามันจะมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้าง ที่ดูมานะ นี่จะมี Ender Portal Ender Chest Block of Emerald มี Emerald Ore อย่างนี้ นอกนั้นก็จะเหมือนเดิมนะฮะ แล้วเนี่ย Sandstone เพิ่มมา นี่จะมี Apple Golden Apple ธรรมดา แล้วก็ Golden Apple แบบเคลือบเลยนะนี่ มีหนังสือที่จะเพิ่มมาใหม่นะ ที่จะเป็นยาที่แบบมันอยู่ในนั้นอย่าไปสนใจมัน อันนี้เนี่ย Seaman Eye นี่หนังสือ book เราจะมาดูแร่นี้กัน ถ้าเพื่อนๆอยากจะออกเพื่อนๆต้องกดไปหน้าอื่นนะถึงจะได้ออก แล้วก็ลองมาดูฟังก์ชันกันนี่ Open to LAN ก็สามารถ Allow Chest ก็คือเราจะเปิดกล่องไหม นี่จะเปลี่ยนโหมดได้เลย Adventure เราลองไปดู พอ Adventure แค่นั้นแหละ นี่ Optional Normal จะปรับการซูมของ อันนี้ว่าคุณจะเอาใกล้ไกลอะไร นี่ Music ผมก็จะปิดนะ ผมไม่ชอบ Difficult Hard Low Setting โอ้โห นี่จะเป็น Control นะ Chat Setting Chat Show Web Link on Done Back to Game นี่มันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะ เดี๋ยวพอเราปรับ ปรับให้มันแบบ ลองสัก100ดู นี่ภาพมันก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบก็สามารถปรับกลับให้มันเป็น normal เหมือนเดิม เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะฮะว่าแร่นี้เอาไว้ทำไม มันเอาไว้ซื้อของกับ NPC นั่นเอง ยังไม่เจอ NPC NPC อยู่ไหนอะ Star Villager ผมจะลองวางดูNPC นี่เห็นไหม คลิกมันจะสามารถให้เราซื้อของ NPC ได้1ชิ้นใช่ไหม แล้วก็วางไป แล้วก็ได้ขนมปังมา3ชิ้น เราลองวางดู บับว้า สามารถซื้อของได้ด้วย บุบ ใช้อย่างอื่นซื้อนี่ก็จะไม่ได้ฮะ หมดประโยชน์แล้วก็ข้ามซะ เห็นไหมเราสังเกตดิเวลาตี NPC มันจะมีอะไรไม่รู้ออกมา ซึ่งการหาแร่เนี่ยก็จะหายากขึ้นเลยนะฮะ แล้วเรามาดูกันในส่วนของ Multiplayer เห็นไหมมันจะ อะไร scanning for land world ก็หาโลกไป อันนี้มันเข้าไม่ได้เพราะมันคนละเวอร์ชันนะฮะ บับ option ฟังก์ชันก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนที่บอกมาฮะ นี่ก็จะเป็น Snooper setting นะ มันจะเป็นอะไรสักอย่างอ่านไม่รู้เรื่อง นะงั้นขอจบการนำเสนอ ดูก่อนภาษาเพิ่มไม่มีนะฮะงั้นก็ขอจบการนำเสนอminecraft ภาค 1.3.1 เพียงนี้นะ สวัสดีครับ